สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ อันนี้ลูกค้ามาในการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Mac Pro สิบหก นิ้วนะครับ MacBook Pro สิบหก นิ้ว อ่า จะเป็นโมเดล สองหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นตัวค่อนข้างใหญ่นิดนึง อันนี้ลูกค้ามาในการเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดูคร่าวๆนะครับ ว่าทำไมตัวเครื่องมันเปิดไม่ติด ก็ผมผมจะมีตัวเช็คกระแสไฟนะครับ ก็คือตัวนี้ จะไว้เช็คกระแสไฟว่าไฟมาเท่าไหร่ อันนี้ก็มา ห้าจุดสอง โวลต์นะครับ ศูนย์ แอมป์ ก็คือไฟยังไม่เข้าตัวบอร์ดเลยนะครับผม เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง ดูอีกพอร์ตหนึ่งนะครับผม อ่า อันนี้ก็ยังไม่เข้าเหมือนกัน ห้าจุดสอง แล้วก็ ศูนย์ แอมป์ ก็อาการนี้เป็นที่เมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดชุดระบบไฟมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราต้องไล่เช็คดูอีกทีหนึ่งว่าจุดไหนเสียนะครับผม เดี๋ยวช่างเอิร์ธก็จะได้ทำการซ่อม ให้เครื่องเปิดติดต้องลองซ่อมดูก่อน ถ้าเครื่องเปิดติดแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งว่า หลังจากที่เครื่องเปิดติดแล้วอุปกรณ์ด้านในตัวไหนใช้ได้บ้าง สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มี notebook หรือว่า macbook นะครับ อาการเปิดไม่ติด สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนท่านไหนที่ จะจองคิวเข้ามาก็สามารถ จองคิวเข้ามาทาง ไลน์ หรือว่า Facebook ได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ